สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพันธุ์จำเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งต้นไผ่ซางหม่นครับผม ไผ่ซางหม่น อายุ 2 ปีครับผมนี่ ไผ่ซางหม่นอายุ 2 ปี ก็บ่ถึง 2 ปีดีครับผม เพราะว่าปีที่แล้วน้ำเหยียบ ปางตายไป มีทั้งหมด 10 กิ่งตอนครับผม เอามา ซื้อเพิ่นมากิ่งละ 40 บาท 45 บาทประมาณนี้ นี่ครับ กอที่ 2 ไผ่ซางหม่น อีกกอที่ 3 หม่องนี้ตายครับผม น่าสิถืกน้ำเหยียบ น้ำท่วมครับ ปีที่แล้ว ช่วงมาปลูกไว้ นี่ครับ กอที่ 4 กอที่ 4 บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่หยังครับผม ก็ยังอยู่ดี ยังได้อยู่ ปีหน้าอาจสิโอเคอยู่ครับผม นี่อีกกอหนึ่งครับผม กอที่ 5 กอที่ 3 ตาย เอา ตีไปเหลือ 4 ตีไปเหลือ 4 เนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่กอที่ 5 ครับผม ไผ่ซางหม่น นี่ครับ ตามที่เพิ่นว่าอีหลี นี่ครับ งามอยู่ครับผม อันนี้น่าสิถืกเครื่องตัดหญ้าครับผม แต่ว่าก็หวุดหวิด อันนี้ นี่ครับ น้ำท่วม มันชื้นเกินไป น้ำท่วม ฝนตกละ ฝนตกปีที่แล้วน้ำท่วมครับผม มาปีนี้ฝนบ่หนัก น้ำบ่ท่วม นี่ครับผม อีกลำหนึ่ง ว่าสิแต่งบ่แต่งหรอกครับ เอาไว้จังซี่ล่ะ อีกปีหน้าค่อยว่ากัน อยู่ไกลครับผม ทั้งหมดเหลือเก้า นี่อีกกอหนึ่งครับผม อีกกอหนึ่ง เหลือเก้า งามบ่ครับ งามบ่ ผมว่างามอยู่เด้ ปลูกแบบ ปลูกถิ่มเลยนะครับ บ่ได้คาดหวังอีหยัง แต่ก็คาดหวังอยู่นะ คาดหวังให้มันใหญ่ อันนี้ก็เป็นยางนาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่แหละครับ ยางนา แล้วก็มีต้นแดง ยางนาก็มี ยางนาทางพุ้นก็มีคือกันครับ ที่ผ่านมา ยางนามีต้นสัก ปลูกแซมกันไปครับผม เพื่อกันลม อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าครับผม แปลงหญ้าลูซี่ ไว้ตัดให้งัวครับผม ไว้เกี่ยวให้งัว พู้นครับ คอกงัวอยู่พู้น พู้นคอกงัว แม่ใหญ่เพิ่นก็เอามาปลูกแซมไว้ให้ อยากเน้นทุเรียนแล้ว ผมอยากได้ทุเรียน เดี๋ยวจั่งค่อยมาแก้ไขใหม่ครับผม เอาทุเรียนมาปลูกแล้วมันบ่ใหญ่ ปลูกผิดวิธีครับผม นี่อีกกอหนึ่ง บ่แน่ใจว่าเป็นไผ่หยัง น่าจะเป็นไผ่บง ลำแบบนี้น่าสิเป็นไผ่บง คันผู้ใดฮู้ก็แนะนำแหน่เด้อครับเด้อ แม่นบงบ่ บงหวานบ่ บ่แน่ใจเนาะครับเนาะ บ่เห็นหน่อ บ่แน่ใจ อาจจะเป็นบงหวาน เพราะว่าแม่ใหญ่เพิ่น แม่เฒ่าเพิ่นมาปลูกไว้ให้ ทางนี้ก็เป็นสวนยางครับผม สวนยางของแม่เฒ่า เพิ่นให้เขาเจ้ากรีด อันนี้ก็เป็นต้นมะขามหวาน มะขามหวานเอามาปลูกเหลืออยู่ พู้นอีกต้นหนึ่ง สองต้นทางพุ้น เหลือสามต้น ครับผม นี่ก็ทุเรียนครับผม โอ้ น้ำเหยียบ เกือบตาย แต่ปีนี้ได้อยู่ <coughs> แต่สิรอดบ่รอดนี่ ยอดบ่เดิน ยอดบ่ค่อยเดินครับผม ปลูกผิดวิธีตั้งแต่แรกแล้ว ปลูกผิดวิธีครับผม นี่เพิ่นก็ปูนขาวมาใส่กันด้วง กันหนอน กันแมลงมั้งนี่ นี่ครับ อันนี้ 3-4 ปีแล้วครับ บ่ใหญ่ไปใหญ่มา ปลูกผิดวิธี น่าสิฮากขดบ่ได้ เป็นฮากขดนั่นล่ะ นี่อีกต้นหนึ่งครับผม นี่ก็ทุเรียน หมอนทอง พุ้นก็ยางนา แม่เฒ่าปลูกแซมกันไปหมดเลย ต่อไปสิได้เป็นบ้านสวนละมัน นี่ก็เป็นบักนาวครับผม บักนาวหรือส้มโอล่ะนี่ แม่เฒ่ามาปลูกให้บักนาวนะครับ บักนาวใหญ่ นี่สองต้น ไปตอนไว้เพิ่นเอามาปลูกให้ บักพร้าว โอ้ย บักพร้าวว่าบ่ให้ตัดใบก็ตัด ถืกตัดเบิด นี่อีก บักพร้าวน้ำหอม เอา คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งส่ำนี้ละ ลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม ฮักกันมั่นแก่น ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าครับผม กลับมาจากเฮ็ดงานครับผม มารับลูก แล้วก็มาเบิ่งสวนนำครับผม มาเบิ่งงัวนำ ให้ลุงเพิ่นเลี้ยงให้ ให้พี่สาว ให้พี่ชายเมียเลี้ยงให้ กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเบิ่งให้ ก็ได้ผู้ละสามสี่โต พอได้เอาไว้เลี้ยงต่อไปเนาะครับเนาะ ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เอา คลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ที่ชมคลิป